นะฮะมันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของบำรุงตับ
อ๋อ
บำรุงสมองอีกนะครับ
อ๋อหมายความว่านอกเหนือจากเทคโนโลยีฟิกเซลแล้วเนี่ย
ครับผม
ที่เรารักษาเราดูแลแล้วเนี่ย เราก็ยังมีอาหารที่จะดูแลที่มีผลต่อผิว แล้วได้แถมไปยังตับ
อ่าครับผม
ทางสมองด้วย
ครับผม
อืม
ตัวนี้เป็นประโยชน์ในเรื่องของสีผิวเรื่องตับเรื่องสมอง
กลูกลูตาไทโอน
กลูตาไทโอนครับผม
กลูตาไทโอนนะครับ โอ้หลายอย่างเหมือนกัน แต่พวกนี้เป็นอาหารเสริมกินแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไร
เอ่อทุกวันนี้หมอก็ทานเองทุกวันนะครับมาเป็นเกือบสิบปีแล้วนะครับผม
อ๋อจากประเทศญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นบ้างของอเมริกาบ้างเนี่ยครับผม
อ๋อแล้วถ้าคนไข้เขาจะไปซื้อ คือของนี่มันจะแพงถ้ามันผ่านผู้จำหน่ายหลายขั้นตอนเนี่ยมันเยอะมากของมันจะแพง
ครับผม
อันนี้คุณหมอเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ให้บริการได้ที่คลินิกหมอได้เลยไหมครับ
ที่จริงๆเราเราบางทีเราอยู่คนไข้อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถส่งพกงได้ไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมามาเองนะฮะโทรปรึกษาแล้วก็แนะนำ
อ๋อ อ๋อ
คนไข้มาจากโทรมาจากสุไหงโกลกนะฮะ
อ๋อ
โอ้บอกหัวเข่าเนี่ยคุณยายเนี่ยเจ็บมากเลยพอทานไปตอนนี้สองชุดสามชุดก็ดีขึ้นละ
อ่า ดีขึ้น
ครับผม
สรุปก็คือว่า อ่า คนที่จะมาทำเลเซอร์ ใช้เครื่องฟิกเซล อันนี้ก็ไม่ได้แพงมากมาย
ก็ต้องมา
แพงไหมครับคุณหมอ
จริงๆถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีอย่างนี้มันไม่แพงในระยะยาวเนี่ยคนไข้บางทีเมื่อนึกถึงการรักษามาหมดไป
อ่า
สามสี่ แสนเนี่ยฮะ
โอ้
นะฮะซึ่งผลสุดท้ายก็มีผลข้างเคียงแต่ที่
คนจน
คนจนก็
มีสิทธิ์ไหมครับ
มีสิทธิ์เราก็ให้คำแนะนำว่าควรจะทำแค่ไหนเพื่อให้
อ๋อ
save เงินเราไม่ต้องการให้คุณไปต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำนะครับผม
อ๋อ
เราตามกำลังที่คุณจะทำได้นะครับ
คงไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน
ไม่ต้องครับไม่
แล้ว
ถ้ากู้หนี้ยืมสินไม่ทำให้นะครับ
แล้วเช็คช่วยชาติได้ไหมครับคุณหมอ
ก็อันนั้นไม่มี ก็แล้วแต่
เช็คช่วยชาตินี่ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนี้นะ
ไม่ได้อยู่เลย
<laughs> โอเค
ครับผม
เอาเป็นว่าฟิกเซลละ แล้วอาหาร อ่าเขาเรียกว่า
health food
อาหารเพื่อสุขภาพ health food นี่ชนิดที่หนึ่ง
มี
ชนิดที่สอง อันนี้ตัวที่สาม
ครับ ตัวที่สามก็คือเป็นพวกกลุ่มพวก ginkgo ginkgo นี่ก็คือเป็นของทางอเมริกานะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเขาเรียกว่าบำรุงสมองนะก็คือช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้นเพราะส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือหลอดเลือดเนี่ยไม่แข็งแรงมันมันจะเกิดการอุดตันได้ง่ายหลอดเลือดเปราะบางอะไรเงี้ยตัวนี้ทำให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น
อ๋อ ฮะ ครับ อืม ฮะ อ๋อ
อาหารไปเลี้ยงสมองก็ได้ดีขึ้นนะครับผม
อืมอืมอืมมีสามอย่าง อย่างที่สี่
ฮะ
สารสกัดจากใบ อะไรนะฮะ
เมื่อกี้เป็นจิงโก้ก็คือใบแปะกล้วยนะครับที่ว่านะครับผม
อ๋อจิงโก้ใบแปะกล้วยบำรุงร่างกาย
ครับผม
ginseng extract ครับ
ต่อไปก็คือเป็นสารที่เขาเรียกว่า silymarin silymarin เนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่เราเราเราเป็น health food ตัวหนึ่งที่มาจากของทางญี่ปุ่นนะครับ
นักดื่มเหล้าต่างๆทั้งหลายเนี่ย
นักดื่มเหล้านี่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็น health food ที่จะช่วยหนึ่งคนไข้ที่มีโรคตับ
อ่า
นะตับเช่นอาจจะเป็นไวรัสตับอักเสบนะฮะ
อ่า
ง่ายแล้วก็สองก็คือพวกที่ดื่มเหล้าเก่งๆนะฮะ
พวกที่กินเหล้าดื่มเหล้ามานาน
นานๆครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ไป health food ตัวนี้ก็ไปฟื้นฟูให้ตับแข็งแรงขึ้นนะครับผม
อืม ครับ เขาชื่อว่า
ในกลุ่มเขาเรียกว่าซิลิมารีน
ซิลิมาลินครับ
มันเป็นสารสกัดมาจากพืชตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าซิลิมารีนนะครับ
ครับ ครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับคุณหมอ
ตัวต่อไปก็คือเป็นพวกเหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่าโสมนะฮะแต่โสมตัวนี้ก็คือ
อ๋อกิน
ที่เขาบอกว่าจิงเสงนะฮะจิงเสงเนี่ยคือสารตัวหนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยเราทานแล้วโอ้โหเจ็บคอร้อนในนะฮะเดี๋ยวนี้คือพัฒนาขึ้นในของอเมริกาเนี่ยเขาไปสกัดให้เกิดการให้
ฮะ ฮะ
balance กันระหว่าง
ครับ
สารที่ตัวกระตุ้นกับตัวเฉื่อยให้ balance กัน
ฮะ
งั้นทำให้ทานแล้วไม่รู้สึกร้อนข้างในมากเกินไป
ครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอกำลังจะบอกให้รู้ว่าปัญหาภายในที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันก็มีผลไปยังใบหน้าไปยังผิวพรรณของเราแน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนคือตอนหลังเนี่ยคือเราจะมีคนใช้ทานวิตามินเยอะแยะหมดนะ A ถึง Z นะฮะต้องกลับมาซื้อตัวจิงเสงติวจิงโก้เพราะอะไรจิงเสงเนี่ยมันจะช่วยระบบเลือดร่างเราระบบเลือดในร่างกายเนี่ยฮะเหมือนไปปรับฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุลขึ้น
อ่า อ่า ครับ
บางคนทานแล้วเนี่ยอย่างเช่นปวดประจำเดือนก็ทานพวกจิงเสงจิงโก้ก็ดูดีขึ้นเพราะฮอร์โมนในร่างกายเกิด
อ่า ครับ
balance ขึ้น
อ่า คุณหมอช่วยให้ข้อคิดเมียงมีอีกไหมฮะยังมีอีกไหมฮะ
ในกลุ่มนี้ก็มี
ยังมีอะไรฮะ ยินเสียงอ่า
ครับผมหมดละ
ก็สรุปแล้วก็คือในเรื่องของอะไรนะฮะ นี่ healthy choice
ครับผม
นะฮะ มีสิ่งที่คุณหมอต้องการที่จะนอกเหนือจากเรื่องผิวหนังเรื่องใบหน้าแล้วนะฮะ เมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องโสม
ครับผม
ครบวงจรเลยเรียกว่าเป็นง่ายๆเป็นองค์รวมแหมต้องพูดให้ทันสมัยหน่อย
มององค์รวมเราก็มองถึงเรื่องของผิวแล้วอย่างเรื่องของร่างกายเขา
ครับ
ถ้าร่างกายเขาแข็งแรงเนี่ยสุขภาพใจเขาก็จะดีด้วย
อ่า
นะผิวพรรณก็ดูดีได้
ครับ
จากข้างใน
ครับ
<laughs> ครับผม
ผิวพรรณดูดีจากข้างใน <laughs> ก็
<laughs>
เอาเป็นว่า อ่า มี มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของจริงๆเรามีสารอีกหลายตัวแต่ว่าตัวหลักๆก็คือคงจะเป็นตัวหนึ่งเรื่องบำรุงสมองบำรุงหัวเข่านะฮะเรื่องผิวพรรณอะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ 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 อยากให้คุณหมอให้ข้อคิดแก่ท่านผู้ชมสักสองสามนาทีในช่วงนี้ว่าท่านผู้ชมบางคนก็อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด วิตกกังวลในเรื่องของ อ่า อ่า การพบแพทย์วิตกกังวลในเรื่องของราคา วิตกกังวลในเรื่องของสิ่งที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันถูกหรือผิดยังไง ใช่หรือไม่ใช่ยังไง คุณหมอช่วยบอกหน่อยเชิญเลยครับ
จริงๆในปัจจุบันเนี่ยคือคือเราไม่เราเราทำเฉพาะ ใช้ในเฉพาะที่คลินิกที่เดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะต้องการจริงเราก็สามารถที่จะโทรสั่งซื้อในราคาพวกนี้ราคาแบบราคาอยู่ในคลินิกเหมือนปกตินะครับผมไม่ได้แพง
ครับ อ๋อ อ๋อธรรมดาทั่วไป
ไม่ได้ไม่ได้มีบวกกับผ่าน
ไม่ได้ไปผ่านตัวแทนหลาย
เอ็มอาร์ครับผม
อ่า ครับ ราคาเนี่ยถือว่าแฟร์
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าบางคนบอกเอ๊ะทำไมมันหนึ่งคือหนึ่งคุณภาพนะฮะเราต้องคอยของคุณภาพที่ดีเลยนะฮะคือของสารสกัดพวกนี้ไม่ใช่มาจาก
นะ ครับ
บางที่มาจากอินเดียเนี่ยคือคุณภาพถูกหน่อย
ครับ อ่า
ราคาก็ไปตัดราคาถูกแต่ว่าเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเลยนะครับหนึ่งคุณภาพราคาสมควรกับ
อ่า อืม ครับ
คุณภาพเลยนะครับ
อาจารย์เป็นแพทย์แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาไปด้วย ก็ถือว่าเวลาพี่น้องประชาชนเนี่ยคนก็โทรมาปรึกษาเนี่ยก็คือไอ้ที่ให้ความรู้ได้ก็ให้ความรู้ไปใครสะดวกมาก็มานะครับ
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ช่วยบอกชัดๆอีกทีนะครับว่าคลินิกของอาจารย์อยู่ตรงไหนและก็เบอร์โทรเชิญเลยครับ
เอ่อเราชื่ออนันต์คลินิกนะฮะอยู่ตรงสี่แยกสามย่านนะครับ
อนันต์คลินิกสี่แยกสามย่าน
สามย่านครับ
อยู่ที่สี่แยกแต่ตรงนั้นเขาเรียกว่าสามย่าน
ครับผม สามย่านครับ
ตรงสามเหลี่ยมใกล้ป้อมตำรวจ
ครับผมตรงก็เรียกว่าตรงข้ามกับคนละมุมกับวัดหัวลำโพงนะครับ
ที่มีมูลนิธิร่วมกตัญญูตรงนั้น
วันนี้ร่วมกตัญญูใช่ครับผม
นะครับแต่ถ้ามาจากสุรวงศ์นี้ก็อยู่สามเหลี่ยมเลี้ยวซ้ายไปพระรามสี่พอดีเลย
ครับผม
นะครับตรงนั้น
ครับ
ขอทราบเบอร์โทรนะที่อาจารย์เขียนให้เมื่อสักครู่ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า สอง สาม สอง สามนะครับศูนย์ สอง สอง สาม ห้า สอง สาม สอง สามแล้วก็ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า สอง ห้า เก้า สี่แล้วก็เบอร์มือถือนะครับศูนย์ แปด หก เก้า แปด แปด สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หก เก้า แปด แปด สี่ ห้า แปด เก้านะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ คนดีมีสาระทาง Nation Channel เราพบกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธพฤหัสเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ตรงเวลานะครับวันนี้เวลาหมดพอดีเลยยังไงก็ต้องหาโอกาสเชิญคุณหมอมาอีกวันนี้คนดีมีสาระขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ